Messy Slick Back เป็นทรงที่ดูเป็นธรรมชาติ เซ็ตง่าย ใช้เวลาไม่นาน ช่วยทำให้หนุ่มผมยาว มีลุคที่ดูเนียบขึ้น สเต็ปแรก หลังจากสระผมเสร็จ เช็ดให้ผมแห้งพอหมาด ไดร์ผมให้เสยขึ้นไปด้านหลังทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวาสลับไปมา การไดร์วิธีนี้เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เส้นผมช่วยคลายตัวและเซ็ตได้ง่ายขึ้น และเป็นการยกโคนผมโดยไม่จำเป็นต้องใช้หวี ใช้เพียงแค่มือเราในการเสยผมเท่านั้น สเต็ปที่ สอง สำหรับทรงนี้เราจะใช้แว็กซ์ Gatsby Ultimate Shaggy กระปุกสีม่วง ประมาณ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วตามความยาวของผม ปาดลงบนฝ่ามือ แล้ว warm wax ให้ทั่วทั้งมือและซอกนิ้ว ความร้อนจากฝ่ามือจะช่วยให้เนื้อแว็กซ์แตกตัวได้ดียิ่งขึ้น สเต็ปที่ สาม ใช้ฝ่ามือลูบให้ทั่วเส้นผม โดยลูบตามลายผมที่จัดทรงไว้ตอนไดร์ เสยตั้งแต่โคนผมให้ทั่ว พร้อมกับขยำผมเบาๆ เทคนิคนี้เพื่อให้ผมเกิด texture ขึ้น และยังดูเป็นธรรมชาติพอเซ็ตผมอยู่ทรงแล้ว เพื่อให้ได้ลายผมที่ชัดเจน เราอาจจะใช้นิ้วมือช่วยในการจัดเส้นผมให้เป็นช่อ ตามลายที่เราเสยไว้ จะช่วยให้เห็น texture ผมชัดเจนขึ้น